รายการต่อไปนี้เป็นการเผยแพร่วิถีชีวิต ไม่ได้มีเจตนาต่อการทารุณกรรมสัตว์แต่อย่างใด
สวัสดีค่ะ พบกับลุงน้ำในรายการปลากัดแดนใต้ วันนี้เราจะมาเอาใจคนที่ชื่นชอบในการเลี้ยงปลาสวยงาม และเป็นที่ทราบกันดีว่าเมืองไทยของเรามีสัตว์น้ำประจำชาติก็คือปลากัด ปลากัดสวยงามก็เป็นที่นิยมของทั่วโลก และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อมาพบบุคคลท่านหนึ่งซึ่งชื่นชอบในการเลี้ยงปลากัดสวยงาม จนทำให้เกิดอาชีพที่สร้างรายได้ได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงเรามาติดตามกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับผีที่ได้กล่าวกันตอนคลิปแล้วนะคะ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงปลากัดสวยงาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ให้ผีช่วยแนะนำตัวให้ผู้ชมได้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อ ได้ครับ ผม ชื่อลายูลิ้นเก้นนะครับ
ค่ะ
เป็นประธานชมรมปลาสวยงามเมืองนครศรีธรรมราช
ค่ะ
นะครับก็เป็นการ เลี้ยงปลากัดแบบบ้านๆเราเรียกว่าปลากัดบ้านๆก็คือเป็นการเลี้ยงปลากัดเพื่อ
ค่ะ
หารายได้เสริม
ค่ะ
ใน การดำรงชีวิตครับผม
ค่ะ ขนันนุยข้ออยากคุยอยู่นะคะ
นะครับเรียกสั้นๆครูยูครับ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
ครับผม
ครูยูช่วยเล่าเรื่องจุดเริ่มต้นในการเข้ามาเลี้ยงปลากัดสวยงามอะค่ะ
อ๋อจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงปลากัดสวยงามเริ่มต้นนี่คือผมเนี่ยทำธุรกิจ
คือมีจุดอะไรบ้าง อ
ตอนนี้ผมทำธุรกิจเป็นผมเป็นเอเจนซี่ในการส่งครูต่างชาติ
ืม
ในการดูแลสอนภาษาอังกฤษให้กับโรงเรียน
อืม ค่ะ
ผมเปิดโรงเรียนกวดวิชา อยู่ที่อำเภอพรหมคีรีเลยนะครับ แล้วก็ มันก็ทำงานถึงมันรู้สึกว่าเหนื่อย ถึงก็เลยคิดว่าน่าหาอะไรทำทีเลย ที่ว่ามันจะได้ไม่เบื่อ นะแล้วก็เลยดูอะไรก็ดูหลายๆอย่างก็ ป่านึกถึงว่าเออปลากัด ว่าเออแม่แกชอบเลี้ยงปลากัดนะใช่ไหมถึงว่าเออทำเอาปลากัดมาเลี้ยงวะ ก็เลี้ยงเริ่มต้นก็หัดเลี้ยงก็ได้ไม่เยอะ นะพอเริ่มเพาะก็ได้ไม่เยอะ อ๋อมีปัญหาได้หลายๆอย่างเมื่อประมาณ5-6 ปีที่แล้ว6 ปีที่แล้วนะครับก็มีปัญหาหลายๆอย่าง ถึงก็พอเริ่มสำเร็จก็คือเริ่ม ทำพันธุ์พืชพอเริ่มมาก็เลยคิดว่าทำพันธุ์พืชแล้วกันนี้ ลองขาย ก็ลองขายใน Facebook เลย ขายใน Facebook เพราะว่า มันก็เริ่มตอนขายอยู่ประมาณเดือนหนึ่งไม่มีใครซื้อของเราเลย นะก็เริ่มเอ้ยต้องให้เพราะอะไรไม่มีคนอื่นก็ขายได้เราขายไม่ได้ ก็เลยเริ่มก็เลยทำปลาไปสวยพยายามฝึกถ่ายรูปปลาให้สวยก็เริ่มขายได้นะได้เราประมูลได้เริ่มตอนเข้าประมูลในกลุ่ม10 บาทจบที่ไม่ใช่50-60 บาทอะไรแบบเนี้ย ก็เลยวันหนึ่งก็ มีชาวต่างชาติ เป็นชาวสิงคโปร์ประมูลปลาผม เป็นตัวแรกที่ผมก็คือขายในราคา1,650 บาทถ้าจำไม่ผิดนะตอนนั้น ตัวนั้นเป็นตัวแรกเลยที่ขายต่างชาติขายไปสิงคโปร์ตื่นเต้น แล้วก็มันเห็นเราเห็นช่องรายได้ว่า มันสามารถทำได้จริง
คือปัจจุบันนี้ก็ยึดอาชีพนี้เป็นหลักเหรอคะ
อาชีพหมายถึงว่าอาชีพหลักของผมก็คือตอนนี้ผมเปิดโรงเรียนกวดวิชาตอนนี้ก็
อ๋อค่ะ
เป็นก็คือทำอยู่ผมเปิดโรงเรียนกวดวิชาตอนนี้สอนคณิตกับภาษาอังกฤษ ให้กับเด็กส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์แล้วก็เป็นคนดูแลครูต่างชาติให้กับโรงเรียน
อ๋อ อืม
ในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งทางฟาร์มเนี่ยค่ะก็อยากทราบว่ามีปลาทั้งหมดเนี่ยกี่ตัวคะประมาณ
ป้าก็อยู่ที่เราตอนนี้ที่มันก็มากน้อยมันอยู่ที่จังหวะ ว่าเราจะเพาะมาเพาะน้อยผมจะเลือกเวลาเพาะเนี่ยผมจะเลือกว่าผมมีอาหารสมบูรณ์พอที่จะเลี้ยงปลาได้มา
อืม อืม
เพราะอาหารของลูกปลาเนี่ยบางทีผมไม่ค่อยว่างที่ไปบางคนก็ไปตักตามธรรมชาติแต่ของผมผมจะทำก็เรียกว่าทำน้ำเคี้ยว ทำน้ำเคี้ยวเพาะลูกไหลเอง
อ๋อ
นะครับทำน้ำเคี้ยวเพาะลูกไหลเองก็คือ ตัวทำเล็กๆน้อยๆเพาะก็คือเพาะไม่มากที่5คอก10คอกมากสุดก็20คอก คอกนึงก็ได้ประมาณ200-300ตัว
อืม
ก็เป็นตัวผู้ซะประมาณเราตีว่า50 50 50นั่นก็แล้วแต่อาจจะมากว่ามันก็โชคดีเราไปพอส่วนใหญ่ที่เราขายก็ขายแต่ตัวผู้
อืม
ตัวเมียไม่ค่อยขาย นะตอนนั้นเอง
อ๋อค่ะ
ก็อยู่ที่ว่าเรารอบนึงก็ได้ประมาณ1,000-2,000ตัว
อืมค่ะอยากรู้เรื่องการผสมพันธุ์ปลาค่ะมีการเลือกพ่อพันธุ์เลือกแม่พันธุ์ยังไงอะคะ
ก็อันดับแรกพอแม่พันธุ์เราต้องเลือก สำคัญคือความต้องการของตลาด
อ๋อ
ถ้าว่าถ้าตลาดต้องการแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น
อืม
ให้เร็ว เราต้องมีก็เรียกว่าต้องมีความมีก็เรียกว่า เราต้องดูตลาดด้วย
อืม
นะเหมือนช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าทำ ก็มีจะมีไส้ปลาว่าคนชอบเล่นอะไรก็ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นก็เรียกว่าชื่อปลามีนีโม่
อ๋อใช่
พอนีโม่ปั๊บพอพัฒนามาเลยเอาไปมีเก็ตเอานีโม่กาแล็กซี่พัฒนามาอีกราคามันสูงแต่เหมือนปลาสีเดียวปลาเดียวปลาสีเดียวมีสีขาวสีทองสีแดงสีดำสีน้ำเงินพวกนี้ก็
อืม
จะอีกราคาหนึ่งไปเรื่อยๆราคาไปเรื่อยๆก็เรียกว่า
อืม
ไม่สูงไม่ต่ำนะครับ
อืม
ไอ้หมูปลาทำง่ายๆราคามันก็ ราคามันก็ไม่สูงมากแต่ว่าหมูที่ ทำยากๆคอก1%ได้เราได้เหมือนปกติซี่เนี่ยคอกหนึ่งได้ไม่กี่ตัว
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็จะเลือกทำบ้านเราเนี่ยคือผมจะทำเนี่ยก็มีทั้งหางสั้นทั้งหางยาวก็อย่างที่น้องเห็นนะครับมันเป็นปลาที่เราสามารถขายง่าย เหมือนบางทีผมส่วนใหญ่คือผมจะออกไปออกบูธให้กับประมงจังหวัด
อ๋อ
ไปตามในงานต่างๆนี่จัดนิทรรศการแล้วก็ออกจำหน่าย นะครับในราคาส่วนใหญ่ราคาไม่ค่อยสูงเพราะเราขายในบ้านเราราคาแต่ว่าถ้าราคาสูงสูงกับปลาอีกเกรดหนึ่งที่เรา
ใช่
ขายพวก ปลาสำหรับปลาเตี๋ยคนนึงคนเอาไปส่งประกวด เราจะได้ปลาราคาสูงนะครับเป็นหลักพัน
อืม อืม
นะแล้วก็มันก็อยู่ที่ว่าส่วนหนึ่งก็คือช่วงนี้ก็คือ ผมจัดมีไลฟ์สด ตกคืนวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์เวลา2
อืม
ทุ่มช่วงเนี้ยคืนหนึ่งผมก็ไลฟ์ประมาณ20ตัว นะทุกคืนทุกคืน
อืม ค่ายเหรอคะหรือว่าประมูลอะ
ประมูล
ประมูลใช่ไหมคะ
ประมูลเริ่มที่0 บาท
อืมบิดเท่าไรก็ได้ป่ะ
บิดเท่าใดลงท้ายโดยศูนย์ลงท้ายโดยห้านะเริ่มที่0
ค่ะ
บาทก็จบก็บางทีก็70-80 บาท200-300 บาทอะไรแบบเนี้ยแล้วแต่ลูกค้าลูกค้าไม่ไม่มือไม่ไม่เขาก็อยากเล่นเขาก็เอามา
อืม อืมค่ะ
ก็เลยแล้วแต่ตรงนั้นครับผม
แล้วเรื่องอาหารนะคะทำเองหรือว่าซื้อสำเร็จอะคะ
อาหารเหมือนปลาตัวมันตอนนี้คือที่ทำก็คือทำไรแดง
อ
อาหารืสำเร็จรูปก็คือที่ซื้อตอนนี้ก็ซื้อก็คือซื้อเต้าหู้ไข่
ม
อันนี้ปลาผมตอนนี้ผมให้กินเต้าหู้ไข่
อืม เต้าหู้ไข่ในเซเว่นนะคะเนี่ยอ๋อ
ใช่ครับใช้เต้าหู้ไข่ในเซเว่นนะครับมันง่ายบางทีเมื่อสมัยก่อนคือใช้ไข่เป็ดมาทำไข่ตุ๋น ถึงพอดังๆบางทีเรา ได้ทำมั่งไม่ทำมั่งบางทีมันเอาไม่ทันบอกบวกกับงานก็เลยเออเอาไข่เอาเต้าหู้ไข่มาให้กิน
อืม อืม
นะครับมันก็อ้วนดีเหมือนกันสะดวกประหยัด
อ๋อ <laughs> ค่ะก็คืออยากทราบวิธีการทำไรแดงอะค่ะทำยังไง
ขั้น ทำไรแดงก็คือจริงๆอะผมก็ เขาเรียกว่ามีสาหร่ายก็เรียกสาหร่ายคอริล่า หรือว่าน้ำเคี้ยวนะครับเอาทำน้ำเราทำสาหร่ายตัวนั้นนะมาเป็นอาหารของไรแดง
อืม อืม
ก็ใช้เวลาในการทำน้ำเคี่ยวอยู่ประมาณ7 วันแล้วก็เลี้ยงไรแดง3 วันวันที่สี่ก็ตักให้ลูกปลากินมันเราก็คือมันเพิ่มปริมาณเรื่อยๆนะ
อืม
ก็ไม่ยากเพราะจะมีสูตรก็จะเป็นสูตรก็มีปุ๋ยยูเรีย ผมใช้ของผมเนี่ยผมใช้ปุ๋ยยูไอซีไอ สี่หก 4600แล้วก
อืม็
อ่า16 16 20 0ปุ๋ยยูเรียกับปุ๋ยหน้าแล้วก็ลำละเอียดแล้วก็อาหารไก่ แล้วก็มีกากผงชูรสเลือที่เราเรียกว่าอามิอามิ นะครับแล้วก็
อืม
มัก ไอ้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย มักไว้คืนหนึ่ง แล้วก็เอาไปเท รวมกันในถังเนื้อในกระมังนะครับ ส่วน แล้วก็ทำให้เป็นน้ำเคี่ยวขยายน้ำเคี่ยวให้มา
อ๋อ
บ้านเราเพราะว่าในนครบ้านเรานี่มันมีฟาร์มทำฟาร์มเรื่องไรแดงนี้มีอยู่ที่เกษตรควนพอง นะครับแล้วก็ที่ถุงใหญ่ของประมง ศูนย์ประมงที่ถุงใหญ่เท่านั้นนะที่อื่นไม่มีบ้านเราไรแดงแพงกิโลหนึ่ง104 105
ที่ผ่านมาค่ะเคยส่งปลาไปประกวดที่ไหนมั่งอะค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็คือส่งทัวร์นะแต่ว่าบางทีพองานใหญ่ๆเรามันขายเล็กๆบางทีไม่ค่อยติดส่วนใหญ่ก็คือก็ที่ได้ประสบความสำเร็จก็คืองานประกวดปลากัด
ค่ะ
ที่สงขลาผมก็ได้รางวัลที่หนึ่งของปลากัดฮาล์ฟมูนมานะครับก็เป็นงานใหญ่
อ๋อ
ของภาคใต้งานหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว2 ปีที่แล้ว ครับเมื่อปี6อะไรนะ61นะ61 6 61ครับ
แล้วปลาที่ว่าส่งไปประกวดเนี่ยค่ะมีเกณฑ์ตัดสินยังไงแหล่ห้างแหล่ซี่อะไรค่ะ
ก็ เกณฑ์ตัดสินก็คือเราก็ยึดเกณฑ์ตัดสินของมาตรฐานของกรมประมงนะครับในการตัดสินก็ดูโครงสร้างโดยหลักโครงสร้างเรื่องของสีแล้วก็ สีลำตัว แล้วก็ กระโดงหางชายน้ำตะเกียบนะครับแต่ละส่วนก็คือแต่ละชนิดมันก็มีขอบเขตมีมาตรฐานของมันอยู่แล้วที่ว่ามี
อ๋อ
ตอนนี้ก็มีก็คือทางอะไรสมาคม ปลากัดแห่งประเทศไทยก็ได้ทำกฎตัวใหม่ขึ้นมา ก็ตอนนี้ก็
อ๋อ
ค่อยๆศึกษากันเรื่องรายละเอียดตรงนี้มันมี ของการประกวดเนี่ยคุณนายเอาป่าสวย มันก็คือมันมีองค์ประกอบเยอะนะครับ
อืม อืมอ๋อเขามีกฎออกมาใช่ไหมคะแต่ละปีมันไม่เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับผมว่าจะมี มันไม่ครับมันจะเป็นมาตรฐานเดียวกัน
อ๋อ
แต่ว่าคือแต่ละส่วนของปลาแต่ละประเภทเนี่ย มันปลากัดเหมือนฮาบมูลการห้าง
อืม
กลางห้างมันจะแตก4แตก8แตก16เหมือนมัน PK คำว่า PK คือปลากัดที่มีการห้างแตกสอง กระโดงมันฮามูลกระโดงอย่างน้อยคือต้องตั้งฉากหรือว่าลำหน้าไปเป็นโมหกได้ อ่าเหมือนห้างตรงกลางหนึ่งขั้นต่ำอย่างน้อยๆคือ180องศาได้ปะเนี่ย ก็และมันจะมีรายละเอียดเจาะลึกตรงนั้น
ก่อนนำปลาส่งประกวดนะคะมีการเตรียมตัวปลายังไงมั่งอะคะ
ก็คืออันดับแรกเราก็นำปลามาเลือกตามให้ได้ตามมาตรฐาน แล้วก็ทำให้เขามีความเขาเรียกว่าปลาคึก
อืม
ทำให้คึกแล้วก็ทำให้พองสู้
อืม
แล้วก็คุณต้องเลี้ยงให้คุณเพราะว่าเวลากรรมการเขาตัดสินเขาจะเอาไม้จี้มั่งก็จะยิบมั่งอะไรมั่งคือเขาจะผัวนายปลาไม่กลัว
อ๋อ
การสู้ตลอดเวลาแล้วก็ความสมบูรณ์ต้องเลี้ยงปลาต้องเลี้ยงให้อิ่มสมบูรณ์เพราะว่ามันมีการเคลื่อนย้ายมีการขนส่ง นะนั่นเอง
อ๋อหนูขอดูปลาที่ว่าเคยส่งประกวดได้ไหมคะ
ตอนนี้ปลาที่ส่งประกวดส่วนใหญ่นะครับผมมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเพราะว่าเมื่อเราส่งประกวดเสร็จถ้าได้รางวัลเนี่ย เราก็จะพยายามก็คือมันเนื้อหอม เราก็ขายเพราะมันได้ราคาดีนี่ก็มีตัวที่ว่าเตรียมส่งประกวดในตอนปลายเดือนนี้ครับ เมื่อเราส่งประกวดเนี่ยเราต้องเช็คว่าเราปลาไม้มันจะมีเทคนิคแล้วอะในการประกวดเขาเรียกปลาสีมงคลแต่ว่าถ้าว่าค่ายต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะค่าตังอยู่ที่ประมาณ35-40 เหรียญ